ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟต้มยำโบราณร้อนๆมาแล้วจ้า วันนี้ไอแอมพากินจะพาทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณเจ๊นากัน มาที่ชามนี้ก่อนละกันนะก๋วยเตี๋ยวต้มยำเขาก็จะใส่เครื่องจุกๆ น้ำซุปหอมเข้มข้นมากเลยทุกคน ส่วนนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเย็นตาโฟต้มยำนะ เขาก็จะใส่พวกหมูสับเต้าหู้ลูกชิ้น เลือดเกี๊ยวกรอบ มาให้แบบเต็มสูบเลยนะทุกคน อ่ะ นี่รีบกินเกี๊ยวก่อนเลยเพราะกลัวว่ามันจะไม่กรอบ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเป็นเหมือนแอมกันบ้างไหมนะ น้ำซุปของเขาเนี่ยจะออกหวานๆเปรี้ยวๆนะทุกคน น้ำซุปค่อนข้างกลมกล่อมดี ร้านนี้เนี่ยนะเป็นร้านที่ FC แนะนำมา นี่ที่ร้านเขามีลูกชิ้นปิ้งกับไส้กรอกปิ้งด้วยนะ นี่น้ำจิ้มเขาสูตรเด็ดเลยแหละกินไม่หยุดเลย ที่ร้านเขามีอาหารตามสั่งด้วยนะทุกคน แอมก็เลยลองสั่งผัดกะเพราไข่ดาวมาดู ชอบตรงนี้เนี่ยแหละที่พริกน้ำปลาให้เราทำเอง